อีกแล้ว
พนักงาน
ค่ะ
ทุกคนหรือว่าคนในวงการบันเทิงด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ไปดูน้องริทกันเลยทั้งภาพบรรยากาศแล้วก็ไปฟังสัมภาษณ์แบบยาวไปเลยค่ะ
ค่ะ
ซ้ายหน่อย ซ้ายหน่อย หนึ่งสองสาม ไม่ชัดเลยอ่ะ ไม่ชัดอะถ่ายรูปเลยพี่ไม่ชัดอ่ะ เออถ่ายที่นี่ไงพี่อ่ะ ชัดยังชัดยัง ไปต่อไป เอาต่อไป ไปซ้ายหนู มองได้ไหมมองหน้าดิ มองหน้าดิ มองหน้าดิ ได้หมดได้หมด หนึ่งสองสาม ไล่มาอีกทีนึงพี่ไล่มาอีกทีนึง เอาเอา โอเคค่ะไป เอามา ไอ้ที่หนูไอ้ชัดๆไอ้ชัดๆไอ้อีกด้านหนึ่งไอ้แรงไอ้แรงโอ้โหไอ้อะไรอ่ะ ไอ้เรื่องปิดปากไอ้เอง ไอ้อีก ไอ้อีกปากเลย โอ้ ไอ้อะไรอ่ะ ไป รีบตบหัวใจกันหน่อย เออแบบเคิร์ฟเคิร์ฟเอาเอาไปข้างหน้าผากเขา หน้าผาก โอเค เออนิ้วแตกอ่ะ โอเคต่อวัดความดันวัดความดัน วัดความดันยื่นมือเขา อีกอีกแขนที่ว่าหนูแขน เออ มองมองหน้าได้นะยิ้มยิ้มหนูว่า วัดไป วัดวัด อยากยิ้มหน่อย ไป คนต่อไป แอนหัวใจให้หน่อยหัวใจ ผมหน่อยอ๋อ ตามยังไงคะหมอตามยังไงคะตามยังไงคะ I love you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  ต้องใจค่ะแอนออกต้องใจ อ๋อสองสอง ยื่นใหม่ อีกมือหนึ่งจะเรียนอีกมือหนึ่ง ไม่อีกมือหนึ่งยื่นใหม่อีกมือหนึ่ง จะเรียนยื่นใหม่อีกมือหนึ่งค่ะ โอเคผ่าน หยิบมือเขาขึ้นมาจับแบบนี้จับมืออะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยพลิกมือเขาพร้อม สี่สามสอง action จับมือลูกๆก่อน เออแล้วค่อยพลิกมือเขา ยังไงเอ่ยหนึ่งสองสาม หัวใจเธอเบี้ยวใหม่ ดูก็รู้เลยเอาใหม่จับใหม่ หนึ่งสองสาม ผ่าน อ่ะ อิน
ริทรักษาดีกว่า
อ้าวเมื่อกี้เข้าฉากกับลิศด้วยนะครับ
ดีใจจึงเบย
ประเด็นเนี่ยนะครับก็คือเหมือน
เออเหมือนเลย
ก็ถ่าย เอ็ม วี กันนะวันนี้นะครับถ่าย เอ็ม วี เพลงคิดถึงซึ้งป่ะนะครับแล้วก็ตามเนื้อเรื่องวันนี้คือจะเป็นเหมือนประมาณแบบว่าลิศเนี่ยจะรับบริการ
ค่ะ ค่ะ
อ่าตรวจ
อุ้ยขายบริการเหรอคะพี่ฤทธิ์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รับบริการตรวจปัญหาหัวใจนะครับก็คือใครมีปัญหาเกี่ยวกับด้านหัวใจแต่ไม่ใช่ว่าแบบว่าเป็นโรคหัวใจหรือว่าเป็นอะไรมานะแต่คือเหมือนกับว่าเรา จะรักษาด้วยสายตา ด้วยการส่งส่งสายตาไป ส่งรอยยิ้มไป หรือว่าเป็นการส่งความคิดถึงไปนะครับ โดยที่จะไม่ได้มีวิธีทางการแพทย์ใดๆเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับเพราะว่ายังทำไม่เป็นตอนนี้
ค่ะ
นะครับ ก็คือเป็นเป็นเป็นแนวแบบว่าสนุกสนานมากกว่านะครับอืม
ซึ่งวันนี้มีแฟนคลับมาโอ้โหมากล้นเลยคิดถึงซึ้งป่ะ
ใช่ ใช่ คิดถึงซึ้งป่าก็คิดถึงซึ้งป่าจริงๆนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้ากันถ่ายกันแล้วครั้งหนึ่งที่สยาม
สยามเป็นไงบ้างคะ
ก็คือแบบต้องบอกว่าดีใจมากคือไม่คิดว่าแฟนๆจะคิดถึงเราขนาดนี้
ค่ะ
ก็คือตอนแรกก็แบบก็เกรงใจไง
เออ
แล้วก็ขอว่าเออขอความร่วมมือสักหนึ่งร้อยคน
ค่ะ
มาร่วมกันถ่าย MV ปรากฏว่ามันเกินกว่านั้น คือจากหนึ่งร้อยคนกลายเป็นเกือบพันคน
ฮะ
มาที่สยาม
สยามแตกกันไปเลย
สยามแตกกันไปเลยครับ ก็คือมากันเกือบพันคนแล้วแบบเราเราแบบเห็นแล้วเราแบบ เออเนี่ยมัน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 คุ้มนะที่เราแบบ แบบตั้งใจทำมาอะไรเงี้ยเขาก็ยังคิดถึงเราเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ
ตรงกับเพลงมากคิดถึงซึ้งป่ะ
ตรงกับเพลงมากนะครับ ก็คือเป็นเพลงที่ ตั้งใจมากจริงๆนะครับ เพราะว่าอยู่กับอยู่กับการทำงานของเพลงนี้เนี่ยทุกๆขั้นตอนเลยริทนั่งรอเพลงส่งมาตีสามตีสี่อะไรเงี้ยแบบ
เต้น
ใช่คืออยากฟังว่าอยากให้เพลงเราดีที่สุด เพราะว่ามันต้องรีบทำช่วงที่อัดก็คือมันมันต้องรีบอัดเพื่อที่จะให้เพลงมาทันมาทันที่จะปล่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยแบบตื่นเต้นหน่อยอยากให้เพลงออกมาดีก็แก้หลายรอบเลย
ค่ะ ค่ะแต่พิเศษไปกว่านั้นค่ะลิจะมีคอนเสิร์ตด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือ
นั่นก็คือวันที่
เป็น Summer Concert นะฮะ ชื่อว่า Summer Concert คิดถึงซึ้งป่ะวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้นะครับ
อ่า
ซึ่งจะเปิดให้จองบัตรกันวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับ
อ่า
ที่ล็อบบี้ตึกเจมแกรมมี่
ค่ะ
นะครับ แต่ว่า
วันศุกร์นี้ไปจองบัตรได้เดี๋ยวเขาไปทำข่าวด้วย
ใช่ครับ โอ้ฝากไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ไปคิดถึงพี่ลี
ครับ ก็คืออ่าแบบเปิดให้จองบัตรก่อน แต่ไม่รู้ว่าจะหมดไหมคือเราก็มีการสำรองไว้เผื่อแบบใครที่ไม่สามารถมาจองได้
อ่า
ก็คือเป็นวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม
อ่า
สามารถโทรศัพท์มาจองได้ ซึ่งรายละเอียดเบอร์โทรเนี่ยติดต่อไปที่เฟซบุ๊กของ Exact Music นะครับ
อ่า
แต่ก็ ยังยืนยันว่าให้มาวันที่ ยี่สิบสอง ดีกว่า เพราะว่า
นี้เนาะ
ว่าก็ก็ไม่แน่อาจจะหมดก่อน ถ้าหมดก่อนวันที่ ยี่สิบห้า ก็ไม่สามารถจองได้
เนาะ
อย่างเงี้ยครับอืม
คอนเสิร์ตแขกรับเชิญบอกได้ไหมคะ
แขกรับเชิญเนี่ยอยากบอกมากอยากบอกใจจะขาดนะครับเพราะว่าอยากบอกว่ารอบนี้ก็เด็ดเด็ดนะฮะแต่ว่ายังเขายังให้อุบไว้ก่อนนะครับ
จริงเหรอ ค่ะ
ถึงวันไหนที่บอกได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะบอก
อ่าก็ติดตามดูแล้วกันเนาะ
ครับ ฮะอืม
ค่ะพูดถึงอินสตาแกรมบ้างเป็นไงบ้างคะเพิ่งเล่น
เพิ่งเริ่มเล่นเพิ่งเริ่มเล่นได้ อาทิตย์หนึ่งถึงยังประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้งฮะ
เป็นเป็นสายละกดไลค์เป็นบอ
กดไลค์ไปแล้วกดไลค์ไปแล้วช่วงแรกๆยังแบบเม้นไม่เขาเรียกอะไรเม้นไม่เป็นแล้วแบบ เขาอะไรใส่ชื่อคนอื่นไม่เป็นก็แบบ มั่วก็เล่นมั่วก็แต่ก็ลงรูปลงอะไรไป ส่วนใหญ่ที่ที่ตั้งใจจะเล่นก็เพราะว่าแบบ
ได้โปรโมทเนาะงาน
ก็ก็ได้โปรโมทงานด้วย แต่ว่าคือเขาก็จะบอกว่าเราแบบ หารูปยากหรือว่าแบบไม่ค่อยเจอกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแบบเวลาเราทำอะไรก็เลยเออเดี๋ยวเราเล่น อินสตาแกรม ดีกว่าเลยถ่ายรูปก็จะได้แบบลงมาให้เขาเห็นว่าเราวันนี้เราทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้แบบให้หายคิดถึงกันอีก
ก็เลย add หมูโตโน่ตลอด
ไม่ใช
เราเล่นได้คุยกับพี่โน่ไหมคะ
่ <laughs> ได้คุยครับได้คุยเจอกันเรื่อยๆเลยช่วงนี้
เป็นไงบ้างคะยังจิ้นระเบิดอยู่
ไม่ได้จิ้นระเบิดหรอก
กัดกันระเบิดค่ะ
ก็กัดกันเหมือนเดิมครับทั้งพี่โน่ทั้งกันเนี่ยเจอกันทีไรก็ทะเลาะกันตลอดนะครับก็แต่ว่าสนุกนะก็คืออยู่กับเขาเนี่ยคุยคุยดีๆกันนะไม่มีหรอกแต่ว่าคุยกันแบบ แบบกัดกันอ่ะอันเนี้ยสนุก
ค่ะ
อยู่ด้วยแล้วก็มีความสุขใช่ครับอืม
มีแผนได้ร่วมงานกันอยู่ไหมคะ
เอ่อก็ไม่แน่เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันใช่ครับอืม
ค่ะแต่ยืนยันว่าไม่ได้เม้นหาพี่โน่คนเดียว
ไม่ได้เม้นหาคนเดียว
แกลนด้วย
นี่ยังเม้นไม่เป็นเลยบ่งตรงเลยครับ
ค่ะฝากเพลงหน่อยค่ะคิดถึงซึ้งป่ะเดี๋ยวคงได้ฟังเร็วๆนี้ เอ็ม วี ด้วย
ครับก็คิดถึงซึ้งป่ะนะครับก็จะปล่อยให้ฟังพร้อมกันทั่วประเทศนะครับครั้งแรกเลยคือวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้นะครับอยากให้ติดตามชมกันอยากให้ติดตามฟังกันเพราะว่าตั้งใจมากนะครับอยากให้อยากให้ทุกคนชอบนะครับส่วน
ค่ะ ค่ะ
เอ็ม วี นะครับคาดว่านะครับคาดว่าจะปล่อยวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้
อ่า
ก็รอติดตามดูกันเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Summer Concert คิดถึงซึ้งป่ะนะครับเปิดจองบัตรนะครับครั้งแรกนะครับที่ล็อบบี้ตึก จี เอ็ม แกรมมี่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม
วันศุกร์วันที่ปล่อยเพลงพอดีเลย
ใช่ครับและแต่ว่าถ้าเกิดบัตรยังเหลือเนี่ยสามารถโทรมาจองได้วันที่
ค่ะ
ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกมานะครับโดยติดตามรายละเอียดที่
ค่ะ
Facebook ของ Exact Music นะครับแล้วก็วันที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด เมษายนเราไปเจอกันเป็นวันของเล่น Summer Concert แล้วครับ
สู้เขานะคะหมอฤทธิ์
เต็มที่ครับโปรเจกต์นี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ